เอา สามสี่ สวัสดี สวัสดีกลาสีและสวัสดีลูกเรือทุกท่านเลยครับผม วันนี้กัปตันแจ็ค สแปร์โรมากันอีกแล้ว วันนี้เป็นอาอาหารว่างนะครับผมนี่เลย กับ บัวนะครับผมบัวนะนี่เป็น เม็ดบัวนะครับผมเดี๋ยวกัปตัน จะมา อร่อยกับเม็ดบัวกันในมื้อเย็นมื้อนี้ครับผมยังไงเนาะมาลงมือเลยครับผมนี่ เอาเลยด้วยกันนะครับทุกท่านเลยนะครับผมคาลิปโซ อืม ก็ กินง่ายๆครับผมบางนี่เลยนะ อืม มันดีอร่อยดีครับผมมาเลยกันครับทุกท่านนะ อืม อืม รสชาติใช้ได้เนาะ มันดีอืมมันนี่ก่อน นะผมผมใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่เอาสวยๆเลยนะนี่ เดี๋ยวเอาเอา นี่เลยบูนี่ครับผมเป็นไงครับนี่เขาแก่มากนะครับผมเขาแก่มากเขาก็จะแบบ เอ่อ จะดำดำออกดำดำนะครับผมนี่จะมันนะครับผมรสชาติมันๆเนาะขมๆหน่อยนะครับผม ก็เพราะว่าเอ่อ กัปตันจะกินแบบจะเอาใช้ฟันกัดแล้วกินทั้งเม็ดเขาเลยนะครับผมเม็ดข้างในนะเม็ดข้างในเขาจะกินได้นะครับผมนี่ดูนะ กันนะกัปตันกัดดูนะ นี่ครับผมเป็นอย่างนี้นะครับนี่เลยเห็นไหมครับนี่นี่นี่ขาวๆอย่างนี้นะครับผมนี่เลยเห็นไหมนี่ขาวๆเนี่ยกินขาวๆมันนะอืม อืมมันมากครับผมมันอร่อยดี ลองดูลองดูเนาะยังไง นี่นี่นี่แต่ตรงนี้จะขมหน่อยนะครับผม นี่นี่นี่อ่าตรงนี้เขาจะขมหน่อยนะ นี่ตรงถ้าเอาตรงนี้ออกเนาะเด็กๆนะครับผมเอาอ่าสีเขียวๆตรงนี้ออกนี่ ก็เขาจะเขาจะไม่ขมนะครับจะจะ เขาจะมันนะครับผมอร่อยดี มันๆนะเนาะแต่กัปตันจะกินจะกินหมดเลยนะ อืมกัปตันจะไม่เอาออกครับผมมาอร่อยกันเลยทุกท่าน มาอร่อยกันนะครับผม อืมมันดี อืมอืม อืม อืม ทานได้ครับไงเนาะ ก็เป็นยาด้วยครับผมไงเนาะเขาจะขมๆหน่อยนะ ข้างใน ถ้าไม่อยากขมก็ เอา เอาออกนะข้างใน กัปตันก็จะพอทนได้เนาะขมๆก็กินนี่เลย อืม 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 หมดแล้ว อืม นี่ครับ อืม เขาแก่เขาจะแบบนี้เนาะ แก่มากครับ อืม หวานหวานมันมัน หวานมัน กรอบกรอบ อืม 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 มันนะ อร่อยดีครับผม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ <laughs> บางท่านอาจจะกินไม่เป็นนะครับก็ลองดูนะครับผมถ้าอร่อยก็ซื้อหามารับทานกันเนาะ ขมๆหน่อยเนาะ หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม ครับผม อืม อืม ใช้ได้ นี่ดูฝัก ดูฝักเล็กๆมั่งนะครับผม ฝักเล็กแบบนี้นะผม เขายังอ่อนอยู่เนาะ ก็เขาก็จะมีรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะครับผม อืมอืม เขาจะไม่มีความขมเลยนะเขาจะหวานนะผม อืมดูครับแกะให้ดูนะเนี่ย อืมเขาจะหวาน นี่เขายังไม่แก่มากนะครับผมนี่ ก็จะออกหวานๆนะ อืม อืม อร่อยดี อืม อุ้ยร่วง อืม อืม เหมือนเขายังไม่แก่มาก รสชาติก็แตกต่างกันเนาะ อืม อืม ครับผมอืม อืมบานเลยเพียบเลย โอเค อีก อีกสักอันแล้วกันเนาะนี่ตัดบัว ไม่เหลือเยื่อใยใช่ไหมนี่ใยบัวเห็นใยบัวไหมครับ <laughs> โบราณเขาว่าไว้ อืม อร่อยดูครับอืม อืม หวานดี หวานมันเนี่ยมันเลย แก่มากเนาะกำลังกินครับผม อืม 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 สุดยอด อืม อร่อย อืม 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 เพลินดีนะ แก้ปวดหัวปวดเข่าได้ครับผมเนี่ย ท่านปวดหัวลองกินดูนะครับ ปวดเข่านะครับผมปวดปวดหัวเข่านะปวดขานะครับ ว่าท่านนั่งกินแล้วมันจะเพลินนะครับผม ก็จะหายปวดไปเลยนะ ลองดูนะครับไงนะ อืมเพลินเลยเพลินมากเลยฟินมากเลย กินมากก็อาจจะเมาอะไรนั่นเนี่ย โอเคหมดละอ่ะเม็ดสุดท้ายครับผม อืมสุดยอด โอเคครับขอบคุณนะครับงานเราขอบคุณกราศีขอบคุณ ลูกเรือทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมครับไงเนาะ ก็วันนี้ก็อะไรง่ายๆแบบกัปตันแจ็คสแปร์โร่นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับมีความสุขทุกท่านเลยวันนี้กัปตันแจ็คสแปร์โร่ลาไปพร้อมกับ ฝักบัวเยอะแยะมากมายเลยครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายบู เอาไปเลย